สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการใส่โคมไฟดาวไลท์ เอ่ออย่างที่ถามมาข้างต้นนะครับว่าขาสปริงแบบเนี้ย รุ่นใหม่แบบนี้ใส่แบบไหนใส่ยังไง เอาว่า แต่ก่อนจะเป็นขาสปริงตัวเนี้ยนะครับซึ่งจะใส่แบบนี้ แต่ตอนนี้รุ่นใหม่ เป็นแบบเนี้ยนะครับซึ่งใช้งานง่ายกว่า ไม่ทำให้ฝ้าเสียนะครับ การใช้งานก็คือ ใส่ดังนี้ก่อนอื่นถอดรีเฟกออกก่อนเลยนะครับก็ใส่ขาสปริงเลื่อนขึ้นมาบนหน่อย ก็ สี่ด้านนะครับ จะได้ตามเนี้ย ครับเราใส่เสร็จแล้วอ่ะเราดันเข้าไป พอเราดันเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ตรงเนี้ย สปริงตัวนี้เราจะดันออกมาได้เราก็เลื่อน เลื่อนอ้าออกมาทั้งสี่ด้านนะครับ เนี่ยครับ อ้าวเสร็จแล้ว คราวนี้เราใส่รีเฟกเข้าไป เรียบร้อยนะครับ อ่ะคราวนี้อีกนิดนึงเรามาดูว่าการทำงานของขาสปริงตัวนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกันแน่นเหมือนกันแต่ว่าเวลาถอดถ้าเป็นสปริงรุ่นเก่าก็คือต้อง ดึงออกมา เนี่ยฮะ อาจจะทำให้ฝ้าเสียหายได้แต่รุ่นใหม่ ขาสปริงตัวนี้ก็คือ แค่หุบขาเข้าไปแค่นี้ครับ เนี่ยครับเลื่อนขาเข้าไป คือเลื่อนขาเข้าไป เพียงเท่านี้ ก็สามารถดึงโคมออกมาโดยที่ไม่ทำให้ฝ้าเสียนะครับ ครับการทำงานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ